ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องสตรีสีดงแคน วันนี้นะคะเราก็ไปเจอเซรั่มตัวหนึ่งมา ซึ่งแอนแบบรอนานมาก และแอนก็อยากใช้มากๆเลยนะคะ นี่ค่ะก็คือน้องเซรั่มเลอโฉมนะคะ คือแอนอยากใช้นานมากนะคะ แต่ว่าน้องขาดตลาด อยากให้เพื่อนๆดูแพ็กเกจค่ะ คือดูแพ็กเกจคือแบบสวยมาก นี่ จริงๆแอบแกะแล้วก็ใช้ไปแล้วหนึ่งวันนะคะ แล้วก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่อันนี้คือกล่องกล่องข้างนอกนะคะ เราจะไปแกะข้างในให้เพื่อนๆดู นี่คือแบบมันเกินราคามาก ถ้าเพื่อนๆรู้ราคาแล้วเพื่อนๆจะบอกว่า โอ้โห คือแบบ ราคานี้ได้กล่องขนาดนี้เลยเหรอ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆดูข้างในนะคะ นี่ ได้มาหนึ่งแถมหนึ่งเลย เพื่อนๆดู คือแบบแพ็กเกจดีมาก ดีเวอร์ คือแบบแพ็กเกจสวยมาก แค่เห็นแพ็กเกจก็อยากใช้แล้วนะคะสำหรับแอน จริงๆแล้วเขาจะมีจุกจุกปิดเนี่ย ตรงนี้มันจะเปิดได้นะ เดี๋ยวขอจับทีละขวด นี่ อันนี้จะเปิดได้แล้วมันจะมีจุกปิดอีกอันนึงนะคะ แต่เมื่อคืนแอบแกะแล้วก็ใช้ไป หนึ่งวันแล้วนะคะ ก็เลยจะมารีวิวให้เพื่อนๆฟังค่ะ ตัวนี้นะคะเขาราคาอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเก้า บาทนะคะ ได้หนึ่งแถมหนึ่งไปเลยนะคะ ก็จะมีเซรั่มเลอโฉมนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นน้ำตบแคนตัสนะคะ ก็คือเจ้าของแบรนด์นะคะ เป็นเจ้าของโรงงานเองนะคะ เออจากที่ไปสืบมานะคะ แอนดู แล้วก็ศึกษามาประมาณหนึ่งเดือนนะคะ กว่าที่จะซื้อมาใช้นะคะ แต่แบบแค่เห็นแพ็กเกจแรกๆนะคะ เห็นที่เขารีวิวอะค่ะ คือแบบเจ้าแม่ ไอ จี แตกเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือแบบว่าอยากได้มากๆเลย แอนศึกษาแบบ เป็นเดือนอะค่ะ กว่าที่จะตัดสินใจซื้อมา แล้วตอนที่ตัดสินใจซื้ออะ น้องขาดตลาดด้วยช่วงนี้นะคะ ก็ ผลิตไม่ทันนะคะ เพราะว่าเป็นที่ต้องการของลูกค้าเยอะมากนะคะ แต่ว่าตอนนี้แอนไม่ได้ขายนะคะ เพราะว่าแอนกำลังทดลองอยู่ ถ้าดีจริงๆ เราถึงจะเอาเข้าร้านค่ะ ใครที่ใช้น้องเลอโฉมตัวนี้อยู่แล้วแบบว่าหน้าแบบใสรอยสิวหายอะไรอย่างเงี้ย ลองคอมเมนต์มาด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เนี่ย ขวดนี้ได้ สามสิบมิลลิลิตร เลยนะคะ เพื่อนๆใช้แบบจุกๆ อ่ะ เราก็จะมาใส่เซรั่มไปก่อน นี่เปิดจุกออกมาแล้วก็บีบน้อง เฮ้ยทุกคนอยากให้ดูเนื้อเซรั่ม เฮ้ย เนื้อเซรั่มคือแบบละมุนมาก คือหน้าแอนเป็นรอยสิวอยู่นะคะ เป็นรอยสิวหนักมากนะคะ เขาบอกว่าวิตามิน บี สาม เนี่ยจะช่วยให้น้องเซรั่มเนี่ยซึมเข้าผิวได้เป็นอย่างดีนะคะ มันจะทำให้แบบเขาเรียกว่าอะไรวะ โมเลกุลเล็กหรอ ไม่รู้อ่ะ ใครรู้อ่ะ ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะ แล้วก็ใครที่แบบว่าใช้เลอโฉมอยู่แล้วแบบหน้าใสหน้าเนียนนะคะ หน้าดีขึ้น เขาบอกว่าตัวเนี้ยทำให้หน้าแบบใส ใสแบบใสเลยนะคะ แล้วแบบราคาดีมากได้หนึ่งแถมหนึ่งราคาสองร้อยแปดสิบเก้าบาท ถือว่าไม่แพงนะ ดูจากแพ็กเกจนะ เพื่อนๆ ขวดก็ไม่ได้แล้วปะ คือขวดก็ไม่ได้แล้วปะ ขวดเดียวเนี่ยสองร้อยแปดสิบเก้าบาทกูก็ซื้อนะ ดูดิ เออ อันนี้ได้ไปสองขวดหนึ่งแถมหนึ่ง คือมันดีมาก อะ เซรั่มไปแล้ว เดี๋ยวเรามารีวิวนะคะ เซรั่มคือผ่านไปแป๊บเดียว คือแอนทาไปเมื่อกี้ใช่ไหม คือแบบซึมเข้าผิว แห้งแล้ว ที่เป็นวิงวิงนี่ไม่ได้เปียกนะ คือแบบทาเข้าไปแล้วคือแบบซึมเข้าผิวเร็วมาก แล้วแบบดูความใสของนาง เฮ้ยแก ฉัน ฉันหลงรัก เอาจริงๆอะ ที่ฉันตอนแรกฉันลองใช้เมื่อคืนใช่ปะ แล้วฉันตื่นเช้ามา หน้าฉันตอนฉันล้างหน้า หน้าฉันนิ่มมาก อืม ฉันก็เลยบอกว่า เอ้ย มันต้องมารีวิว ต้องมาบอกให้โลกรู้ ว่ามันมีของดีและถูกอยู่ในโลกใบนี้ เรามาดูน้ำตบกัน หุย ตึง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  ตึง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  พวกเธอเชื่อไหมว่าฉันทารอบที่สามแล้ววันเนี้ย <laughs> เพราะว่าฉันทำคลิปลงใน TikTok แล้ว ตอนแรกฉันทาแล้ว ฉันก็เลยคิดว่าเฮ้ยต้องรีวิวลงใน TikTok แล้วฉันก็ไปทำแล้วฉันก็บอกว่าเอ้ยไม่ได้นะ TikTok มาแล้ว แล้วก็ต้องมาลง YouTube บ้างอะไรอย่างเงี้ย เออ ฉันก็เลยมาทำ อันนี้รอบที่สาม คือมันอ่อนโยนต่อผิวมาก สิ่งที่รู้สึกในตอนตื่นเช้าขึ้นมาคือหน้าฟูและหน้านิ่มมาก ฉันรู้สึกว่าหน้าฉันดีขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้อะ อันนี้คือฉันไม่ได้สปอนเซอร์ แล้วฉันก็ไม่ได้ขายด้วย แต่ว่าฉันชอบจริงๆ คือเป็นอะไรที่ชอบมากๆ นั่นแหละทุกคน เนี่ย ดู เฮ้ย คือฉันชอบมาก เดี๋ยวฉันใช้หมดขวดแล้วแบบว่ารอยสิวตรงนี้กับตรงนี้ฉันหายนะ ฉันจะมารีวิวให้พวกเธอดูอีกครั้ง แต่พวกเธอต้องไปตามนะถ้าฉันมารีวิวอ่ะ คือแบบมันดีอ่ะ แพ็กเกจคือแบบ เลอโฉมสมชื่อ จริง คือแบบแพ็กเกจสวยมากแก แก ไปหาซื้อ ใครไม่ซื้อคือแปลกหรอปะ แต่ว่านาทีนี้ใครที่แพ้สมุนไพรไทย พักก่อน ไม่ต้องใช้ ถ้าแพ้สมุนไพรไทยนะคะ แต่ว่าเขาอ่อนโยนต่อผิวมากนะ ฉันเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมาก แต่ฉันก็ยังแบบ ใช้ไปสามรอบแล้ว ฉันยังแบบไม่รู้สึกว่าฉันแพ้เลย แล้วดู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  คือแก แล้วทาไปแล้วแบบ เห็นความฉ่ำของใบหน้าปะ เห็นปะ ดูฝั่งที่ไม่มีรอยนะ ชอบ ฉันต้องไปตามอีก ฉันต้องได้ขาย <laughs> ฉันต้องได้ขาย เอาจริงๆ โอ้ ใครที่แบบใช้เลอโฉมอยู่นะคะ ใครที่ใช้ตัวนี้อยู่แล้วก็ หรือใครที่ขายอยู่ฝากร้านไว้เลยก็ได้นะคะ เพื่อนๆ ก็คือแบบว่าอยากให้ทุกคนฝากร้าน แล้วก็ใครที่อยากซื้อก็คือไป ไปตามแล้วก็ไปหาอยู่ข้างใต้คอมเมนต์นะคะ แต่ถ้าไม่มีเดี๋ยว เออฉันจะแปะลิงก์ฉันไว้เลยนะ ถ้ามาหาฉันเดี๋ยวฉันจะส่งไปให้คนที่ฉันซื้อด้วย คือแบบนางน่ารักมาก นางแพ็คของแล้วนางแถมให้ฉันด้วย ฉันก็เลยแบบว่าเออ ถ้าสมมติว่าฉันรีวิวแล้วมีคนมาสั่งซื้อแล้วก็ฉันจะส่งลูกค้าให้นางหมดเลย <laughs>
ฉันจะไปแล้วนะทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะให้รีวิวอะไรก็กดคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เราก็จะไปตามหาแล้วก็นำมารีวิวให้กับคุณค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย